ไปคัมภีร์ ROV คิวแสกโอ้ยโอ้มาดูกันว่าสู้ไหวเปล่าวันนี้อยู่กับไอเดียไว้ด้วยดิเฮ้ยเพื่อให้ไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงของกระดอไว้นี่เราต้องสู้อย่างสมศักดิ์ศรีก็มาดิอาเลนสู้กับมึงแล้วเห็นหน้าไอ้ไว้ขึ้นมาทันทีเลยนี่เอายังไงยังไงเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะกูมีแต่สามคนนะเฮ้ยสามคนนะเว้ยเฮ้ยมึงสู้ไหวเหรอเฮ้ยกูมีแค่สามเลยนะเฮ้ยมาปิดกันหมดแล้ววะยังไงนี่สัตว์สักทีหนึ่งไหมนะฮะมาครับสวัสดีครับมาทักทายเฉยๆ อะไรอะไรเฮ้ยเพื่อนเอาเว้ยเฮ้ยได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกลับบ้านไปแล้ว Dark Slayer เป็นของเราจังหวะนี้ไม่มีพลาด เวทต่อเลยไม่มีเวลาให้หายใจเอาหมดทุกอย่างเฮ้ยมาดิเรียบร้อยมาช้าไปแล้วครับเอาไปแล้วตัวเล็กตัวใหญ่เอาหมดที่ตัวเล็กก็เอาตัวใหญ่ก็เอาเฮ้ยอาเลนอะไรอะรอใช่ไหมกระตุกไปแป๊บหนึ่งโดนลัดไม่เป็นไรก็มาดิก็มาดิมาดิมาดิเอาแขนสั้นแขนสั้นแขนสั้นยังไงนี่เอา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 สู้ปะล่ะสู้ปะล่ะอยากสู้ปะล่ะมาดิมามามาฟันฟันฟันมาฟันมาโอ้เหมือนจะไม่ใช่ละเหมือนจะไม่ใช่ละเออชอบหลบก่อน ขอเชิงก่อนโอ้ยเสียคลิปไปตัวหนึ่งว่ะไม่เป็นไรไหวอยู่ ยังไงนี่โอ้โหสามคนสามต่อสามไหมละมึงเฮ้ยตัวมันเก่งกว่าวะเฮ้ยไอ้นี่ก็ป๋าไม่หยุดเลยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้โห วาร์ปไปข้างบนไปแล้วครับอาเลนสไลด์มาตรงหน้าต่อหน้าต่อตาเรียบร้อยไปหนึ่งตัวอ้าวยังไงครับนี่กลับบ้านไม่ทันนะเรียบร้อยให้ อาเลนขอตัวได้ไหมฮะนี่ double kill triple kill quad ยังไม่ได้เฮียได้แค่ double เพื่อนรัดไม่เป็นไรอันนี้เดินกลับมาโดนบอลซะมึงอ่ะอืมสวย เลือกเอาว่าจะตายด้วยกูหรือว่าจะตายด้วยเพื่อนของกู เลือกได้หมดมีทางเลือกให้สองทางสุดท้ายก็ตายอยู่ดีนี่อ้าวยังไงดีตรงกลางเนี่ยเขาจะโอ้ยเฮ้ยโดนผลักแล้ว skill สองมันรีด้วยเว้ยไม่ทันได้มองโอ้ยแป๊บนึงออกก่อนแมป ไปแล้วครับ ยังไงนี้ มาไหมเฮ้ยมาวะอีรันดอร์ว่าไงกด ulti หลบแม่งเลย นี่ รอรอรอใครมาอีรันดอร์ไหมเฮ้ย skill ไม่โดนไม่เป็นไรไหวไหวอยู่เออเอาไปก่อนหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งได้ไหมเออใครอยู่ตรงนั้นอ่ะหน้าป้อมไม่มึงจะเอากูต่อใช่ไหมไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหมคาเฟนี่ฮะมึงอยู่ตรงนี้นะต่อหน้ากูเนี่ยนะเอ้าเฮ้ยเพื่อนหนีกลับไปหมดแล้วเหลือมึงคนเดียวกลับไม่ทันใครก็ได้เอามันดิเออสวย very good ไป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 ไหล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 เฮ้ยอันเลนตีรับแดงอยู่ชัวร์ จำเอฟเฟกได้โอ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไปพี่เยอะไป สู้ได้ปะวะ อย่าเลยออกดีกว่าเดี๋ยวแพ้นี่มังกรฟรี Dark Slayer ต่อไหมสอง buff น่าจะได้ไม่มีปัญหา เรียบร้อย รอเลย เกี่ยวได้ไหมนะตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยมันกลับทันแน่เลยโอ้โหผลักไม่ทัน ไม่นะเอาแล้วมึงโผล่มาจากไหนเนี่ยอเลนอ้าวโดนดิอย่างเงี้ยก็มาดิครับเฮ้ยโอ้ อันนี้ก็จะปาเราอย่างเดียวเลยใจเย็นนะ อืมริมูรุรู้อยู่ว่า skin มันสวยอ่ะแต่ขอสักทีเถอะวะเฮ้ยหนีกันหมดเลยเว้ย แน่จริงอย่าหนีดิเฮ้ยใครโยนมันอะเมื่อกี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ทันเฮ้ยดึง skill ให้เพื่อนเรียบร้อยเดี๋ยวเพื่อนตาย ดึงเป้าให้เพื่อนก่อน Dark Slayer อีกตัวไป แล้วก็ไปขึ้นเกมจบกันดีกว่าเออสวยทำคลิปมาละเฮ้ยข้างล่างว่าไงครับนี่ อย่าเผลอนะอย่าเผลอกูตีป้อมแตกนะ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 ตีเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอ้โห ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ได้ นี่โอกาสมีเสมอป้อมเรานำเยอะแยะมากมายเฮ้ยเหมือนมันจะเอากูรอบสองไม่เป็นไรกูขี่ริมูรุมามาดิมาไม่ใช่สเก็ตบอร์ดแต่เป็นริมูรุเว้ยถึงเลนโคตรไวไวจัดมาอย่าคลิปเลยใครจะมารับเลนนี้ใครเอ่ยใครโผล่มาเฮ้ยอันเลนโผล่มากับลูอี้ยังไงเนี่ยเอาแล้วลูอี้มาเดินกลับเกี่ยวดิเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมันมาเออสวยเอามาให้ตายเรียบร้อยโอ้โหเหลืออันเลนคนเดียวแล้วมันเปิด warp ทันด้วยเฮ้ยแต่ว่าไม่มีใคร warp มาหรอกอันเลน warp มันมัน warp หนีไปเอามันเฮ้ยปั๊บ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 ล็อกชิวสถานการณ์แบบนี้อะนะล็อกชิวกันอยู่วะเออเรียบร้อยเอเลนดอร์ warp มาตายฟรีนี่ทำคลิปจบเลยแล้วกันอย่างเงี้ยอืมเรียบร้อยนี่เอาเอายังไงยังไงผลักไปแล้วด้วยประเด็นอืม ulti เลยลิงโดนจังหวะนี้ไม่มีพลาด นี่ไปจบเกมเลยดีไหมเนี่ยฮะขอลิงคีฟหน่อยเถอะคาเฟนี่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดตายคาบออืมเรียบร้อย นี่จบเกมชัยชนะก็เป็นของเราอ๋อ victory